สวัสดีเพื่อนๆพี่ป้านาอานะครับที่ติดตามเจอจ่ายจบบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับที่ยื่นไว้กับทางกปวนั่นเองครับวันนี้วันที่ 29 กันยายน 2568 นั่นเองครับเขามี LINE แอดเด้งมาเรียบร้อยครับจากทางกปวนะครับให้ยืนยันสิทธิ์รับเงินค่าสินไหมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประกันโควิดประกันรถยนต์ประกันอื่นๆนะครับที่เรานะครับยื่นเอาไว้กับทางกปวนั่นเองครับผมก็มีขั้นตอนนะครับหนึ่งคือผู้ที่ add ในส่วนของ LINE แอดกปวเอาไว้นะครับก็จะมี LINE แจ้งเตือนไปนะครับหรือว่าไม่แจ้งเตือนให้เพื่อนเช็คสถานะด่วนเลยนะครับวันนี้เลยนะครับเข้าไปเช็คสถานะได้เลยนะครับหรือว่าจะรอให้ไลน์เด้งก็ได้แต่เกิดไม่เด้งสามารถเช็คก่อนได้นะครับผมเช็คเรียบร้อยนะครับจะให้ยืนยันสิทธิ์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะมากดยืนยันสิทธิ์เลยนะครับกดคำว่ายืนยันสิทธิ์นะครับด้านล่างเลยเพื่อนแล้วก็จะเด้ง pop-up มาแบบนี้นะครับย้ำว่าอันนี้คือยืนยันสิทธิ์ด้วยตัวเองผ่านในส่วนของตัว LINE กปวนั่นเองครับขึ้นในส่วนของ pop-up มาว่าเอกสารหลักฐานใช้ประกอบการยืนยันสิทธิ์นะครับท่านเลือกเป็นพร้อมเพย์ไม่จำเป็นต้องแนบเอกสารใดๆครับในส่วนของกรณีที่2ครับถ้าเพื่อนๆนะครับรับผ่านตัวบัญชีธนาคารนะครับต้อง มีในส่วนของเอกสารรูปถ่ายหน้าบัญชีหรือ สมุดบัญชีนะครับผมตัวหน้าบัญชีของเรานะครับผมแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องนั่นเองครับไม่ต้องแนบเอกสารยืนยันสิทธิ์และสำเนาบัตรประชาชนนั่นเองครับเราเลือกเป็นพร้อมเพย์เลยเพื่อนก็จะเด้งมาข้อมูลยืนยันสิทธิ์แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเลื่อนไปข้างล่างนะครับเลือกเป็นพร้อมเพย์นะครับแล้วก็ความประสงค์ครับขอรับเงินได้จากการพิจารณานั่นเองครับผมตัวนี้นะพร้อมเพย์นะครับให้ตรงเลยเพื่อนแล้วก็เช็คเลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลของเรานะครับผมแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างนะครับผมอย่าไปกดคำว่าไม่ขอรับเงินนะตัวนี้ไม่ได้นะและอีกหนึ่งจุดคือขอความยินยอมข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลของเรานะครับกดติ๊กไปนะครับแล้วก็กดบันทึกครับแบบนี้เลยเพื่อนๆ กดเข้าไปนะครับเรียบร้อยขึ้นสำเร็จนะครับตอนนี้คือเรากดยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเงินค่าสินไหมของเราเรียบร้อยครับทุกประกันเลยที่เรายื่นกับทางกปวนะครับจาก5บริษัทที่ปิดตัวลงไปนั่นเองครับอีเมลเด้งมา หาเรานะครับเป็นอีเมลที่เราเคยลงทะเบียนเอาไว้นะครับก็จะมีแจ้งว่าชื่อนะครับนายอะไรนะครับผมแจ้งเตือนมีการยืนยันสิทธิ์ของเจ้าหนี้นะครับผมหมายเลขครับ SMK แล้วก็หมายเลขของเรานั่นแหละเพื่อนๆก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือเรียบร้อยครับยืนยันสิทธิ์ได้กดยืนยันสิทธิ์แล้วนะครับตอนนี้คือเราไม่ต้องทำอะไรนะรอเงินเข้าอย่างเดียวนะครับอันนี้คือเรายืนยันสิทธิ์รับเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ได้สิทธิ์นะครับในรอบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่คิวนะก็น่าประมาณสัก สำหรับเคสสินมั่นคงนะครับผม รอบแรกเลยนะรอบแรกเนี่ยที่เราจะได้กันก็อยู่ประมาณสัก 1,800 1,900 คิวก็ไม่แน่ใจต้องไปเช็คดูนะครับใครเด้งไปแล้วรีบกดยืนยันสิทธิ์ด่วนเลยนะครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกับไอ้2 review นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันครับ